องสวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้อะนะ มื้อนี้นั่งเฝ้าอันน่ะหมูอันน่ะอ่าทอดหมูอันกระเทียมพริกไทย แนมอยู่แนมอยู่จักหน่อยไหม้ <laughs> ทีนี้สวัสดิการภาครัฐนี่เพิ่นให้อ่าเปิดเทอมนี่เพิ่นให้คนละเท่าใด เริ่มจากอายุหกปีเป็นต้นไปพี่น้องหกปีถึงสิบ สิบสี่ปีนี่ได้สามร้อยเจ็ดสิบยูโร และสิบห้าปีฮอดสิบแปดปีและบวก ได้สี่ ได้สามร้อยเก้าสิบถึงสี่ร้อยกว่า ประมาณนั้นจ้ะก็อยู่ในประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อคน ถ้าคุณมีลูกสองคนสามคนสี่คนก็บวกบวกบวกขึ้นไปจ้ะ อ่าคุณแม่ก็สิ มีอันเนี้ยมีมีแฮงหลายเติบ <laughs> เพราะว่านะอ่ามันก็เนาะคือว่าเนาะอันนักเรียนเปิดเทอมใหม่ก็อยากได้ เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าใหม่แม่นบ่ล่ะแม่นแม่นแม่นนี่เป็นกำลังใจให้อ่าให้อ่าให้นักเรียนไปโรงเรียนแล้วก็เปิดเทอมวันแรกให้เพิ่นแฮปปี้หน่อยหนึ่งว่าจั่งซั้นซะ นี่คือสวัสดิการแห่งรัฐของฝรั่งเศสค่ะ เอ่อเว้าถึงแล้วสวัสดิการอยู่ฝรั่งเศสนี่มีหลายอย่างที่แบบว่าถือว่าโอเคมากๆนั่นแหละจ้ะฟรีนะจ๊ะไม่ได้จ่ายตังค์บ่มีเสียค่าเทอมจ้ะนอกจากว่าคุณจะเลือกโรงเรียนอ่า เอ่อโรงเรียนเขาเอิ้นหยังเอกชนอือฮึแต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนของรัฐบาลนี่ทุกอย่างฟรีจ้ะนอกจากฟรีแล้วแล้วเราก็ยังมีอันน่ะมีอันน่ะอ่าทุนการศึกษาให้อ่าลูกๆสำหรับผู้ที่ว่าเอ่อรายได้บ่บ่หลายจ้ะ ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าโอเคดาเองก็บ่บ่เคยเสียเงินน่ะก็บ่ได้เคยเสียเงินน่ะนะค่าจ้างให้อั่นให้อ่าจ้างโรงเรียนให้ลูกเรียนน่ะจ้ะ ของฝากจากต่างจังหวัดเพิ่นปลูกเองเด้นี่พี่น้อง เป็นไงคะสีสัน อันน่ะถั่วนี่สีสิเขียวก่อนเพราะว่าอั่นถั่วนี่แม่นถั่วสดเนาะจ้ะ และสำหรับอันมะเขือมะเขือพวงกับมะเขืออันนี้แม่นออกมาแต่ตู้แข็ง <laughs> อ่าเฮาแช่ตู้แข็งไว้เพราะว่าอั่นมะเขือรุ่นใหม่นี่ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้รับ ถั่วนี่ได้รับแล้วแต่ว่ามะเขือยังไม่ได้รับก็เลยออกมาจากตู้แข็งมันก็เลยเป็นสีอย่างนี้จ้ะ มะเขือพวงก็จากตู้แข็ง เห็นไหมคะ อันนี้แม่นใบมะกรูดสดๆมาฮอดเมื่อวานนี้จ้ะแน่เป็นจั่งใดพี่น้องแกงเขียวหวานบ้านไอดา สีสันน่าทานไหมคะ มื้อนี้บ่ได้บอกสูตรเด้อพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้องไปไปซีมนำกันบัดนี้ เห็นบ่ชุดนี้ก็มีเด้ออยู่อาหารสวนบ้านดา อ่าพี่น้องน้ำดื่มทั้งข้างนี่แม่นน้ำมะพร้าวของตุรกี ขายอยู่ในอะนะอ่าในกาฟูกจ้ะแซ่บอยู่ไอดาซิมแล้ว หมูทอดกระเทียมพริกไทยเรียบร้อยพี่น้อง หอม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 ตามเคย <laughs> ตำบักถั่ว พร้อมเสิร์ฟนะคะ ชุดนี้สำหรับสองคนจ้า หมูทอดกระเทียมพริกไทยตำบักถั่วแซ่บๆพี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามไอดาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า